Just need to be beginner
พี่เล่นอยู่ต่อดิอยากอยากฟังแบบเราเล่นพี่เราเล่นเล่นอยู่ต่อแล้ว
อยู่ต่อ เล่นยากจัง ยาก
เออได้นะ
มีคนคนหนึ่งที่ไม่ได้ดีทุกอย่าง
ออกไปก็มีแต่ความว่างไปแต่ในหัวใจก็มีแต่ความเหน็บหนาว
ทุกอย่าง
ออกมาจะมองไม่เห็นแสงดาวอีกเหน็บหนาว ยากจังยังไม่หัดคอร์ด
ยากคอร์ดมันเร็วด้วยใช่ป่ะ
เป็นจังหวะยกนะ
เพิ่งหัดเองเพิ่งหัดเข้ามาในเนี้ยในในบ้าน
ไม่ใครสอนพี่เล่นเองหมดเลย
เออ
ก็รู้โน้ตได้ไง
ตั้งแต่เข้ามาไม่มัน
ไม่แต่
คือเราหาซีกันเนี่ย เราจำได้ว่ามันเป็นตึงดึงดึง ตึงดึงดึงดึง
พี่เล่นกีตาร์อยู่แล้วไงก็เลยได้
เออ C major seven ก็ตึง
ใช่มันก็ คอร์ดได้ใช่ป่ะ
แล้วทุกอย่างมันก็น่าจะไล่ไปตามโน้ต นี่ F ตรงนี้น่าเป็น G A แต่เป็น A minor ถ้าเป็น A ธรรมดาก็เป็นตรงนี้อะไรเงี้ยลองไล่ดู อันนี้ก็ F sharp minor C sharp minor B flat จะไม่รู้จักไงนี่ B minor นี่ A เอ้ยนี่ D E ชอบเพลงเนี้ย Set fire
เพลงอะไรพี่
Set fire to the rain อะไร Set fire to the rain ของ Adele อะ
ร้อง ร้องอะ
เป็นโนพร้อมอ่ะตึงตึงจำไม่ได้มันเล่นนะ
อ๋อโอ้โห โคตรโคตรแบบทรงพลังอะไรนะ
อเดลร้องเพลงอะไรก็ดีจริงขอลงทุกเพลง
เขาแต่งคนแต่งเพลงก็เก่งเก่ง
เขาแต่งเองเนี่ยอเดลอ่ะ
เหรอ
ใช่เหรอ
เขาเป็นนักแต่งเพลงเป็นเบื้องหลังอเดลอ่ะ
อ๋อ
เขาเป็นนักแต่งเพลงนักทำเพลงนักทุกอย่างแล้วเขาก็แต่งเองร้องเอง
อายุเท่าไหร่เองยี่สิบเนี่ย
โอ้ย
แก่แล้วเดี๋ยว
พออายุเท่าเราอายุอายุอายุพอกับเรา
ต้นต้นพอๆกับเรายี่สิบสี่ยี่สิบสามยี่สิบสี่นะ
อ่ะเดียวไว้นะ
ไม่ไม่ตอนแรกอะ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่แก่ยี่ยี่สิบสองยี่สิบสาม
ทำไมหน้าเขาแก่
เอองั้นแหละแต่ไม่แก่เลย
อ้วนเนี่ยอวบอะ
ประมาณยี่สิบสองยี่สิบสามเนี่ย
อายุยังไม่รู้แต่รู้แค่ว่าเป็นเบื้องหลังมาก่อนแต่งเพลง
ก็ตอนเขาร้องเพลงแรกอะไร Someone Like You ปะ Rolling
ตอนนี้เออดี
เออ Rolling เขาอายุสิบเก้า
เดี๋ยวนะคนที่ร้อง Skyfall นี่ใคร
ก็อเดียวอะอเดียวร้องสกายฟอร์ศูนย์ศูนย์เจ็ด
ใช่ป่ะเออเออ
เขาอายุสิบเก้าเองตอนร้องตอนร้องอันเนี้ย Rolling อ่ะ
ใช่เหรอ
เออ
หือเท่าน้องไง
ประมาณสิบเก้ายี่สิบ
ไอ้อย่างเทพอะ
เฮ้ยเราซ้อมท่อน A A เตียงตีมอีกนิดหน่อยดีกว่าเดี๋ยวลืม ยังไงนะ A ฮะ
โฟร์อะ
ฮะฮะ ฮะฮะฮะ
ลง
เอ้ยอันนี้ แล้วก็เพท่อนไม่เคยท้อ บอกตัวเอง
คุณกิน Slurpee ไหมพี่เนี่ย ว่ากิน Slurpee เป็นไง
กินเหรอเราไม่ได้กินไม่กล้ากิน
เครียดอ่ะไม่อยากกินแบบอะไรหวานๆเนี่ยมันมันไม่รู้มันไม่รู้ว่ามัน
กินแล้วสดชื่นนะฮะ
เครียดอ่ะ ไอ้กินก็ผสมน้ำไง ให้มันแบบจางๆหน่อย
หิวข้าวมากเลยไม่รู้ว่ากี่โมงแล้ว
เฮ้ยเกือบเกือบเที่ยงแล้วมั้ง
เฮ้ยทำไมไม่มีไว้อ่ะอ๋อไว้ต่อไป
ใช่
เราว่าถ้าเป็นร้อยเราเขาจะเรียกเป็นกลุ่มปะ ไปซ้อม blocking
ไม่หรอกคงน่าเหมือนเดิม
กลุ่มเดียวเนี่ยได้ซ้อมอ่ะ ใช่เหรอ ของเราก็ได้ซ้อมครูปอบอกเอ้ยเดี๋ยวเราเรียกเข้าไปไหมอ่ะ
ของเรามีแล้วน่าเป็นห่วงอีกมีไหม
มีนะว่าเยอะเต้นแน่เวทียังไม่ได้
ที่
blocking ครูบอกว่าจะเอาแดนเซอร์มาวันนี้ ตอนเรียนวอยน่าจะได้ไปซ้อมแหละ
เราต้องไม่หลุดนะ หลุดได้นิดหน่อยนะแต่เอามันไว้ก่อน
แล้วพี่เต้นได้ยังไอ้ตรงนั้นรูดขา
ได้ละ
เสียวได้เป็นแบบกลุ่มแรกกับกลุ่มสุดท้ายแบบ กลัวได้เป็นโชว์แรกเนาะ กลัวปะ
ตอนขึ้นมาแล้วไงโชว์แรกไม่โชว์แรกเหนื่อยอ่ะวันนั้นอ่ะ
ถ้าได้ ถ้าได้ชักโชว์ที่สองกำลังดี
เรามั่นใจว่าถ้าวันนั้นเราอยู่โชว์หลังจะโหดกว่านี้
ใช่มันมันรู้ feel เลยนะ
ถ้าสู้ถ้า ถ้าโอเคนะครับประกัน
ไม่ใช่ไม่ใช่โชว์เราหรอก
นะ
ไม่ใช่โชว์เราหรอกเขาเรียนตาม feel dynamic มั้งนะ
เขาคงมีวิธีของเขาอะเนาะ
ก็เห็นมาเอาเราเปิดวันนั้นใจกลางเพลงมันค่อนข้างแรง
เพลงมันมีดี้
เออแต่พอเปิดมันเป็น
มันเป็นเป็นเหมือนเป็นกลางกลาง
open สุดแล้วอ่ะเสร็จปุ๊บก็มา มาปูนค่อยๆค่อยๆไล่ค่อยๆค่อยๆดึงดึง
ดึง feel ขึ้นไปก่อน
feel ลงมาให้มันหวานๆหน่อย แล้วก็ไปจบที่เอม
มันมัน
เราก็ไม่รู้ว่าปกติเขามีจับฉลากไหมอ่ะ ใครเคยบอกมีจับฉลาก
เออปกติจับฉลากนะฮะมันจะมีจับฉลากจับฉลากว่าเอ้ยเราได้ได้ตอนไหนเงี้ยเป็นกล่องแล้วก็จับจับแล้วก็นั่งนั่งเรานั่งเรียงกันข้างบนเวที ปีปีก่อน
ไม่แต่มันก็แล้วแต่ไงเวที
ๆแต่มาก็ลุกมาสัมภาษณ์ ไม่มีนั่งหลังเวทีนะนั่งแบบข้างหน้าหมดเลย
ไม่ค่อย
ใช่นั่งหน้าเวทีคือยุนั่งนั่งดูเลยดูเพื่อนทำอะไรกันอยู่บนเวที
นั่งดูเพื่อนข้างหลังอ่ะเออโคตรเจ๋งอ่ะ
แต่เวทีมันนู่นไงเขาเวทีอยู่ที่นู่นเขาใช้เวทีทั้งเรา
เวทีมันใหญ่
แต่เราว่าอย่างนี้ก็ดีนะก็ก็ไม่ค่อยตื่นเต้น
สะดวกเลย
แต่ถ้าอยู่บนเวที
พี่แม็ก
เรื่อยๆสมมตินั่งบนเวทีเงี้ยนั่งมันจะมันจะชินเวทีไปเองมันจะมันมันก็จะชินเวทีไปเองอ่ะ มันก็ลดความตื่นเต้นไปได้ส่วนหนึ่ง
ใช่ ได้เพลงนี้ให้ฟัง
พี่สี่ Leave
With the body look, yeah. Cause when I leave for the night, I ain't coming back.
I'm talking pretty girl on our toes, toes, riding on our clothes, clothes. Boy putting up a fun, fun. อันเนี้ยตลกมากเลย
Drop top,
Boy,
we singing, burning up to the party, trying to get T M Z.
Don't stop, make it pop, D J blow my speakers up tonight. I'ma fight till we see the sunlight. Tick tock on the clock, but the party don't stop, no. Oh, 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 oh. Don't stop, make it pop, D J blow my speakers up tonight. I'ma fight till we see the sunlight. Tick tock on the clock, but the party don't stop, no. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh.
Ain't got a care in the world, but got plenty of beer. Ain't got no money in my pocket, but I'm already here.
And now the dudes are lighting up, cause they hear we got swagger. But we kick into the club unless they look like Mick Jagger.
I'm talking about everybody getting crunk, crunk. Boy, should I touch my junk, junk? Gonna smack his getting too drunk, drunk.
Now, now we gon' get to kick us down, down. All the police shut us down, down. Police shut us down, down. Po-po shut us
down.
Don't stop, make it pop. D J blow my speakers up tonight. I'ma fight till we see the sunlight. Tick tock on the clock, but the party don't stop. No, oh, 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 oh. Don't stop, make it pop. D J blow my speakers up tonight. I'ma fight till we see the sunlight. Tick tock on the clock, but the party don't stop. No, oh, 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 oh. D J, you build me up, you break me down. My heart is pounding, you got me. With my hands up, you got me now. You got that sound, yeah, you got me. You build me up, you break me down. My heart is pounding, yeah, you got me. With my hands up, put your hands up, put your hands up.
Now the party don't start till I walk in.
Don't stop, make it pop. D J blow my speakers up tonight. I'ma fight till we see the sunlight. Tick tock on the clock, but the party don't stop. No, oh, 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 oh. Don't stop, make it pop. D J blow my speakers up tonight. I'ma fight till we see the sunlight.
Tick tock on the clock, but the party don't stop. No. Oh, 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 oh. Yeah.
ส้มลองสิจ้าเลยอยากฟังอ่ะ
มันเป็นยังไงบ้าง
อยากฟังลองสิจ้า
ชอบ
เอ้ยภาษาหน่วงไม่อะไรอ่ะ
หน่วงด้วยเหรอ หน่วงด้วยเหรอ
อยากฟังลองสิจ๊ะ
เป็นยังไงบ้าง
หน่วง
ชอบเอาทั้งสองเลยเอาเสียง
แต่แต่แต่เขาชอบ TikTok
ชอบนะ เออ TikTok ก็ชอบแต่หน่วงมันก็มันโอเคนะเราฟังแล้วมันโอเค
ทุกครั้งที่เธอสวรรค์เข้ามาพัดผ่าน
ตั้งแต่วันแรกที่ฟังที่ที่สองครั้งแรกอะ
ทุกครั้งที่เธอส่งเสียงมา
ตอน
วันแรกดิเมื่อวาน
เข้ามาหากัน
เมื่อวาน
นี่คือสวรรค์ทั้งที่ยังยืนอยู่ตรง
มันมันมัน
นั้
ที่ร้องว่าแบบตรง
น แทบจะถึงสวรรค์ทั้งที่ยังทุกครั้งที่เธอส่งมาเรื่องราว
ไม้อย่างเงี้ยเยอะใช่ไหม มันมันมาแบบเป็นอะไรที่มันแบบ เอ็กซิเดนอะ
ทุกครั้งที่เธอนั้นปล่อยความลับให้ฉันฉันฉันก็ฉันเธอจะดี
แต่มัน